สวัสดีค่ะ กลับกันมาแล้วนะคะ AmSunizzy นะคะ วิดีโอนี้นะคะไผ่จะมาแต่งเป็นลุคของ HipHop สไตล์เกาหลีเหมือนเอ่อนักร้องเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเป็นออกสไตล์ HipHop HipHop of love อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันค่ะว่าลุคนี้จะออกมาเป็นยังไง ไปชมกันเลย
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาลง cushion นะคะของ The Face Shop นะคะ ลงไปให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้หน้าเราเนี่ยดูแบบฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราจะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะ ไผ่ก็ใช้ The Face Shop เหมือนกันค่ะ ก็ลงใต้ตาของเรานะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วยมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ไผ่จะลง เอ่อ Canmake Cream Cheek นะคะ ลงที่แก้มของเราก่อนนะคะ ต่อจากนั้นก็จะมาใช้ เอ็น ว ว ไอ เอ็กซ์ Powder ในการ contour บริเวณจมูกนะคะ เป็นแก้มของเรานะคะ ให้ดูตอบแล้วก็กรามนะคะ น่าจะได้ดูเรียวขึ้นนะคะ หลังจากนั้นไผ่ก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ เกลี่ยครีมตัวนี้นะคะ ให้มันกลืนกับผิวหน้าของเรานะคะ สีอาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่พอเราเกลี่ยแล้วเนี่ย สีมันก็จะดูซอฟต์แล้วก็กลืนไปกับผิวของเราไปเองนะคะ แล้วก็ส่วนแก้มไผ่จะช่วย เอ่อ เอาฟองน้ำในการช่วยในการเกลี่ยนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ไผ่ก็จะลงแป้งนะคะของ Mistine Vanity Long Lasting ตัวนี้นะคะ โดยใช้แปรงค่ะในการลงแป้ง เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ลุคมันดูหนักเกินไป ยังเห็นความฉ่ำโกลว์อยู่ แต่ใต้ตาเนี่ยไผ่จะลงหนักนิดนึงค่ะ อยากให้มันแน่นๆนิดนึง ก็เลยจะใช้พับ นะคะ ต่อไปค่ะ ไผ่ก็จะใช้ เอ็น ว ไอ เอ็กซ์ Eyebrow Gel ตัวนี้นะคะ ในการวาดคิ้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นไผ่จะใช้เคสนะคะ ที่เป็นฝุ่นนะคะ ลงทับไปอีกทีค่ะ จะได้ลุคแบบว่าธรรมชาตินิดนึง ไม่แข็งจนเกินไป ดูเป็นฝุ่นๆนิดนึง ในส่วนของตานะคะ ไผ่ก็จะมาใช้ Wet n Wild Palette ตัวนี้เลยค่ะ สีอ่อนลงไปก่อนนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาไล่สีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากบริเวณหางตาเข้ามานะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ไผ่จะใช้แปรงสะอาดๆนะคะ หัวบานนิดนึงในการเกลี่ยสองสีนี้ให้มันดูกลืนกันนะคะ สีจะได้ไม่โดด มาก ต่อจากนั้นนะคะก็มาลงตาล่างกันนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลตัวที่ลงบนเปลือกตาบน เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ลงเกินลงมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้ชิดกับขอบตามากอะค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้สีเข้มขึ้นมานิดนึง สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงให้ชิดขอบตา ในบริเวณแค่หางตานะคะ ไม่ต้องจนถึงกลางตาของเรา ไม่ต้องไล่มาถึงหัวตานะคะ ตามนี้เลยค่ะ ตาที่เราลงใต้ใต้ตานะคะ เราก็จะเอามาเกลี่ย บริเวณหางตาด้านบนนะคะ ให้ออกไปเป็น cat eye นะคะ ตามนี้ แล้วก็ไผ่จะมาใช้ Catrice เอ่อ Black Pencil ตัวนี้นะคะ แล้วพยายามกรีดให้ชิด ขอบตามากที่สุดนะคะ ขอบขนตาเรามากที่สุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นไผ่ก็จะใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะ ในการเกลี่ยค่ะ ให้มันแบบ ลายมัน smooth แล้วก็เกลี่ยบริเวณขอบตาล่างนิดนึง ค่ะ ต่อจากนั้นใช่ไหมคะ จะมากรีดอายไลเนอร์ด้วย Mistine นะคะ ก็จะกรีดเป็นเส้นเล็กๆพอค่ะ แล้วก็ตวัดหางนิดเดียวนะคะ ต่อจากนั้นก็มาปัดแก้มกันด้วยเลฟลอนตัวนี้นะคะ เออ ลุคนี้เนี่ยไผ่จะปัดแก้มค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ
อันนี้นะคะก็ไป เอ่อดัดขนตาแล้วก็ปาดมาสคาร่าแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตาก็คิดว่าประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปไผ่จะใช้ บี เอส ซี ตัวนี้เป็นไฮไลท์นะคะ ลงตรงบริเวณแก้ม เอ่อ จมูกเป็นไฮไลท์นะคะ ให้มันแบบดูพุ่ง แล้วก็หน้าผาก คางด้วยค่ะ ไผ่จะใช้ เอ่อ ตัวนี้นะคะในการ contour จมูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จมูกเราจะได้ดูเด่นและโด่งขึ้นค่ะ งานปากมาแล้ว ก็วันนี้ไผ่จะใช้ Wet and Wild นะคะ สีชมพูสดใสตัวนี้เลยนะคะ มันจะได้ดูเป็นลุคเกาหลีที่สดใสนะคะ
กลับมาแล้วค่ะกับลุคเอ่ออะไรอะเกาหลีแบบ HipHop นะคะที่ไผ่ได้ create ขึ้นมาแล้วก็คิดขึ้นมาค่ะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบ HipHop แบบเกาหลีนะคะก็จะเป็น หอบหรือหอบเพื่อนๆก็ตัดสินกันเอาเองแล้วกันนะคะก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลุคนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ในช่องวิดีโอ YouTube YouTube Channel นะคะ AmSunizzy หรือจะกดติดตามกันที่ Facebook Fanpage AmSunizzy กันก็ได้นะคะยังไงก็ฝากลุคนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะลองไปแต่งกันดูนะคะแต่งกันเล่นๆนะคะวัยรุ่นก็แต่งได้นะจ๊ะ ก็ยังไงไผ่วันนี้ไผ่ก็ต้องไปก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาติดตามในคลิปหน้านะคะว่าไผ่จะมาแต่งลุคอะไรกันวันนี้ไปก่อนละกันค่ะบ๊ายบาย